ครับก็รีวิวส่วนระบบความปลอดภัยไปแล้วฝาท้ายไฟฟ้าไปแล้วนะครับทีนี้ก็ จอ Android นะครับ เปลี่ยนจอเดิมออก ใส่ Android ใหม่เป็นตัว 8 core นะครับ Snapdragon RAM 4 ROM 64 รองรับการใส่ซิมด้วยนะครับ นี่มีสล็อตใส่ซิมนะครับ โอเค ก็สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้เลยออนไลน์ได้เลยนะครับ แชร์ hotspot ก็ได้นะครับ ดูทีวีออนไลน์ จอเพดานภาพก็ออกเช่นกัน นะฮะออกเช่นกันกับจอหน้าเลย
คบกับจาเน็ตอย่างนั้นเหรอ
นะครับ เพิ่มเสียงปุ่ม control พวงมาลัยใช้งานได้ตามปกติ
พอดีฉันจำทางไป ที่นั่นไม่ค่อยได้อะ
Push brake ต้องถอย ตัดขึ้นนะครับ เสียงก็จะเบาลง พอกลับมาก็เสียงดังขึ้น Increase sound when you reverse sound drop โอเค นี่นะครับ
โอ้ พูดมาบ้าน่ะ นี่ ฉันไม่
แล้วก็ you look football Premier League ลูกค้าเป็นชาวต่างชาตินะครับ We run all life
อืม
เปิดยาวขึ้นมาครับ
นี่ครับ
บอลเป็นบอล
You like Premier
โอเค
<laughs> Be in is
بسبب التسديدات التي تسبب بكسر الأواني والمزهريات.
what language?
Italian.
Italian. โอเค I'll be in front.
Il y a eu beaucoup de
Front in two sport
เกิดว่าได้
ดูกีฬาต่างๆนะครับ
ยอนเรเดอร์สนะครับ
เทอร่าจอเป็น 10 นิ้วนะฮะขนาดใหญ่มาก
จัสติสลูเชียกลับมาแล้วก็ถ้าเกิดว่าสองคนนั้นสามารถ
นะครับก็รีวิวส่วนระบบความปลอดภัยไปแล้วฝาท้ายไฟฟ้าไปแล้วนะครับทีนี้ก็ จอ Android นะครับ เปลี่ยนจอเดิมออก ใส่ Android ใหม่เป็นตัว 8 core นะครับ Snapdragon RAM 4 ROM 64 รองรับการใส่ซิมด้วยนะครับ นี่ มีสล็อตใส่ซิมนะครับ โอเค ก็สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้เลยออนไลน์ได้เลยนะครับ แชร์ hotspot ก็ได้นะครับ ดูทีวีออนไลน์ จอเพดานภาพก็ออกเช่นกัน นะฮะออกเช่นกันกับจอหน้าเลย
พบกับจานเน็ตอย่างนั้นเหรอ
นะครับ เพิ่มเสียงปุ่ม control พวงมาลัยใช้งานได้ตามปกติ
ทางแล้วล่ะ พอดีฉันจำทางไปที่ นั่นไม่ค่อยได้อะ
Push brake กล้องถอย ตัดขึ้นนะครับ เสียงก็จะเบาลง พอกลับมาก็เสียงดังขึ้น Increase sound when you reverse sound drop
Mm.
โอเค นี่นะครับ
โอ้ พูดมาบ้าน่ะ นี่ ฉันไม่
แล้วก็ you look ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ลูกค้าเป็นชาวต่างชาตินะครับ We run all life
Mm.
เปิดยาวขึ้นมาครับ มีบอลเป็นบอล
You like Premier?
Okay.
<laughs> Be in is
بسبب التسديدات التي تسبب بكسر الأواني والمزهريات.
What language?
Italian.
Italian. โอเค อ๋อ be in front
Il y a eu beaucoup de
front in two sport
เกิดว่าได้อย่าง
ดูกีฬาต่างๆนะครับ
ยอนเรเดอร์สนะฮะ
เทอร่าจอเป็น 10 นิ้วนะฮะขนาดใหญ่มาก
จัสติสลูเทียกลับมาแล้วก็ถ้าเกิดว่าสองคนนั้นนะครับ
จอใหญ่ชัดนะครับ หน้าจอเป็น OLED screen นะฮะ เพราะฉะนั้นความคมชัดภาพความสดของภาพมีมากขึ้นNo Red Animal Planet คุณดูสารคดีได้เลย Wait a minute why วันนี้ผมอินเตอร์หน่อยนะครับเพื่อลูกค้าเป็น อเมริกันนะครับ American Chinese ใช่ไหม
Mm.
Yeah, you is American Chinese
Mm-hmm.
โอเค
เพื่อดำน้ำอยู่ใต้น้ำแข็งโดยเฉพาะ
ดูได้เลย
อุปสรรคสำคัญของมัน
Okay.
YouTube Kids นะครับ Netflix YouTube ที่ไม่มีโฆษณาเป็น YouTube Pink ไม่มีโฆษณาเลยเล่นได้นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนไปภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลยนะฮะ โอเค You try speak you
Try again.
yes
Nissan Terra.
ต้องพูดเป็นสำเนียงต่างประเทศนะครับมันก็จะคือว่านี่ <laughs> มีของผมด้วย คันนี้รถใครไม่รู้ อ๋อ UC USB
Mm.
สวัสดีครับ ส่งงานติดตั้ง
Yeah, I saw this.
จอ Android ใน Nissan Terra นะครับ
I just saw this clip
ตัวท็อปขับ 4
to contact you. Yeah.
ของเดิมเป็นจอ Kenwood ถอดออกใส่เป็นนะครับวันนี้เรา เพิ่ม USB ให้ด้วยนะครับ
Android 10 นิ้วสเปคท็อปนะฮะ
ตัวนี้
มาดูท็อปยังไง
ไม่เป็นที่ไม่
CPU ตัวนี้นะครับ
นี่ละ
เป็น
นี่เป็นแบบนี้เอา โอเค
6 core
ออกไป back ออกไปครับ
ดูกันนะครับเป็น 6 core แต่ CPU 2 ตัวนะครับ
มีคำสั่งเสียงแล้วก็เราสามารถใช้ Google Map Navi เดี๋ยวผมลองสั่งนำทางนะครับ Go to Fashion Island มันก็ค้นหา นี่เห็นไหมครับมันนำทางไปเลยนะครับ โอเค you press cycle
Mm.
button is small view and you
Picture in picture.
kid for son
Yeah.
นี่ฮะเด็กๆก็ดูข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย เพราะงั้นเด็กๆเขาจะไม่งอแงแล้วจะดูบอกป๊าป๊าดูจอใหญ่ นี่เขาก็สามารถดูจอใหญ่แบบนี้ได้นะครับ YouTube ก็เป็นGoogle Map เป็นจอเล็กแบบนี้ ก็สนใจติดตั้งนะครับ ระบบ Android จอ Android แบบนี้นะครับใน Nissan Terra หรือ Pajero Sport ก็ติดต่อได้เอกครับ 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ ขอบคุณคุณมิสเตอร์โจอี้ครับ
Thank you.
<laughs> Thank you very much
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ คุณโจอี้พูดภาษาไทยได้นิดเดียว ส่วนผมก็พูดภาษาอังกฤษได้นิดเดียวครับ ขอบคุณครับ